เรามาฟังความคืบหน้าของเฮียอัดนะคะว่าจะแจ้งความกับใครนะคะ หลังจากออกรายการนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เฮียอัดก็ขึ้นไปแจ้งความนะคะ คนที่นะคะ มองเฮียอัดไม่ดีนะคะ พี่น้องใส่ร้ายเฮียอัดนะคะ และครอบครัว เอาดอกไม้เบิ่งไปก่อนป้าสิไปสระผม <laughs> นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะตอนนี้เฮียอัดขึ้นโรงพักนะคะ พี่น้อง
ใครคือเขามอบอำนาจเรามอบอำนาจเราโดยชอบด้วยกฎหมาย
เข้าแจ้งความนะคะ
คือเขาเคยให้สัมภาษณ์ไทยนิวนะครับ แล้วก็มีการกล่าวหาว่าผมไปหลอกลวงนะครับคุณแม่พนิดา เราทุกคนก็รู้ว่าวันที่แถลงข่าววันที่กรรมาธิการ นะครับคุณแม่ก็เป็นคนแถลงเองชัดเจน แล้วก็เราก็ได้รับหนังสือมอบอำนาจโดยชอบ แล้วก็มีการแต่งทนายโดยชอบ ส่วนเรื่องของ การที่มาพูดลอยๆอย่างเงี้ยนะครับ และอ้างคุณแม่เป็นคนพูดเนี่ย แล้วมาพูดโดยที่ไม่รับผิดชอบเนี่ยนะครับ เราก็ใช้สิทธิ์ดำเนินคดี ซึ่งคดีวันนี้ เป็นคดีที่5นะครับ จากการที่เราได้มีการฟ้องศาลเอง และได้มีการแจ้งความตามโรงพักต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมีอีก3คดี ที่เราจะต้องไล่ดำเนินคดีจนว่าหมดที่เขาพูดมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน นะผมคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า15คดี
ห้าของทนายเดชาคนเดียวที่เราแจ้งไป
ใช่นะครับ ตอนนี้เขาก็รับหมายศาลไปแล้วล่ะ2นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเขารอรับหมายเรียกได้เลย รับรองว่าทั่วไทยนะครับ ซึ่งเราก็จะให้มีการแจ้งความไปทั่วประเทศแหละ นะครับ ก็ลองคิดเอาแล้วกันนะ อย่างที่บอกว่า ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าตอนนี้พี่สื่อมวลชน ผมต้องเรียนตรงๆนะ คือเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งกัน แต่เนื่องจากว่า เมื่อคืนนี้มีทีวีพูลนะครับ ได้มีการไลฟ์สดสัมภาษณ์นะ แล้วก็ได้มีการพาดพิงถึงครอบครัวผมแล้ว นะครับ แล้วคนที่สัมภาษณ์เนี่ยก็หัวเราะคิกคักคิกคัก ดังนั้นเนี่ยเขาต้องเป็นผู้ต้องหาด้วย ซึ่งอันเนี้ย เราถอดเทปใกล้เสร็จแล้วนะครับในการให้สัมภาษณ์เมื่อคืนที่ทีวีพูล คือผมเรียนพี่สื่อมวลชนนะครับว่าการอยากได้เรตติ้งต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย แต่ไม่ใช่มาละเมิดลูกเมียผมนะครับ จะพูดถึงผมผมไม่ว่านะครับ แต่การที่ละเมิดลูกเมียผมเนี่ยผมถือว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้คือคุณเป็นผู้สื่อข่าวที่ไม่มีจรรยาบรรณแล้วก็คุณต้องการเรตติ้งอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคลของครอบครัวผม ลูกผมดูเมื่อคืนก็ไม่สบายใจ ลูกสาวผมนะครับ ทั้งหมดไม่สบายใจ แล้วภรรยาผมก็ไม่สบายใจ นะการละเมิดสิทธิของครอบครัวผมเนี่ย นะครับ โดยเมื่อคืนเนี่ยมีการสัมภาษณ์ไลฟ์สดไปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ทั่วโลกด้วยนะ ผมถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเป็นอย่างมากของสื่อมวลชน อันนั้นผมไม่อยากฟ้องสื่อมวลชนนะ
นี่จะเป็น สื่อรายแรกที่จะ
ไม่เราฟ้องมาแล้วก่อนหน้านี้ในคดีที่เคยมีการพาดพิงแบบนี้นะแล้วเรื่องอยู่ระหว่างอัยการ นะครับคดีนี้ก็เหมือนกันนะครับเราบอกได้เลยว่า ผมก็ต้องขอโทษแม่ติ๋มทีวีพูลด้วยว่าผมจำเป็นต้องทำ เพราะไม่นั้นเนี่ยผมก็เสียหาย การที่มากล่าวหาเมียผมอย่างเงี้ยกับลูกผมอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้นะครับคือถ้ามีอะไรก็มาคุยกับผมลงกับผมแต่อย่าไปลงครอบครัวผมซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ นะครับสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณเป็นนักกฎหมายคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณพูดไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่านักข่าวผมบอกเลยว่า ถ้าทำอีกนักข่าวช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าต้องการเรตติ้งคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำด้วย นะผมตรงผมบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเท่าที่ผมทำได้
นักแสดงสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา และจากโลกนี้ไปแล้วครบ 4 เดือนสำหรับพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าล่าสุดหมอธวัชชัยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความร่ายยาว ถึงประเด็นเรื่องคลิปลับคดีแตงโม ที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่ามีคลิปหลักฐานจนมีดราม่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมากลางรายการโหนกระแส ของพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย ซึ่งหมอธวัชชัยก็ได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นคลิปลับคดีแตงโม ที่นายอัจฉริยะอ้างว่ามีหลักฐานสำคัญ โดยระบุว่าคนให้ภาพและคลิปลับแก่คุณอัจฉริยะเพื่อใช้ในศาลเท่านั้น ซึ่งภายหลังก็ต้องมาเป็นพยาน ถ้าเรื่องไม่ถึงศาลก็จบ เปิดคลิปซีซัวมันรู้แหล่งที่มาสิว่ามาจากใคร กองเชียร์ลองคิดดูบ้าง ว่าถ้าคุณเป็นคนให้คลิปแล้วถูกเปิดสาธารณะจะตกอยู่ในสภาพอย่างไร คุณทนายน่าจะรู้เรื่อง witness protection แล้วอธิบายประชาชนได้ดีกว่าผม ไม่ใช่มายุให้เปิดเอาความสะใจ ถ้าจะเทียบกับกรณีผู้กำกับโจ้ ระหว่างคนให้คลิปกับคนเปิดคลิป ใครกล้าหาญกว่ากัน ผู้กำกับโจ้จะแค้นใครมากกว่ากัน ซึ่งคนให้คลิปเขาประเมินแล้วว่า ตีงูตัวนี้ตายแน่ไม่มีทางมากัด จึงกล้ามอบคลิปให้ แต่ศักยภาพของผู้ช่วยเหลือคนบนเรือทั้ง 5 กับศักยภาพของผู้กำกับโจ้มันต่างกันมาก อย่าเอาผลงานมาเทียบกัน ตอนที่ผมมอบคลิปนำใบพัดวัตถุพยานมาทดสอบกับศพให้แก่คุณอัจฉริยะก็เท่ากับเปิดเผยแหล่งที่มา จากสถาบันนิติเวชตำรวจภูธรภาคหนึ่งและผมตามลำดับก่อนจะให้คลิปก็คิดอยู่นานผลกระทบต่อตัวเองและหน่วยงานทั้งสอง ซึ่งได้ทำคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองมากมาย จะต้องมาเสื่อมเสียชื่อเสียงกับคดีน้องแตงโม แต่มันไม่มีทางเลือก พยายามส่งเสียงเตือนหลายครั้งจากเบาเป็นหนัก สุดท้ายเขียนนิทานความฝันเรื่องแมวสาวก็ยังไม่ได้ผล จึงต้องมอบคลิป แต่ขนาดเปิดแล้วยังมีดิ้นแถต่อว่าไม่ผิดกฎหมายพรรคพวกก็ออกมาช่วย อวตารก็มายุให้ฟ้อง เดี๋ยวจัดตอนต่อไปดีไหม ถ้าประชาชนสนใจ แชทก็เช่นกันอนุญาตเฉพาะบางข้อความที่เหลือไปใช้ในศาลคุณทนายเก่งๆทั้งหลายดูความสามัคคีของคนบนเรือ และทีม support เป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าอยากต่อสู้เพื่อน้องแตงโมจริง แบ่งงานกันทำอะไรที่มีคนทำอยู่แล้วปล่อยให้เขาทำไป มาช่วยจัดการในสิ่งที่ยังไม่ได้มีคนทำดีกว่า เช่นอัลปราโซแลมของคนบนเรือดำเนินการถึงไหนแล้ว มาตรา 157 พรบคอมพิวเตอร์ 14 วงเล็บ 1หรือมาตราอื่นๆสำหรับข้าราชการทุกคนที่ช่วยคนบนเรือโดยมิชอบ
ยาสาวสมควรที่จะฟ้อง สมควรที่จะตรวจสอบ
3 สิ่งที่จะต่อสู้เพื่อน้องแตงโมคือความจริง ความสามัคคี และกลยุทธ์อันชาญฉลาด ส่วนกฎแห่งกรรมจะมาในหลายรูปแบบ
ฟังคลิปนี้ต่อค่ะพี่น้อง ฟังความระบายของเฮียอัดนะคะ ว่าเป็นยังไง เศร้าใจเนาะพี่น้องเนาะ พยายามทำที่ดีแล้วกลับไม่ได้ดี สังคมไทยทุกวันนี้เชื่อใจใครไม่ได้ละ แย่มากพี่น้อง
ที่ผมได้พูดกับพี่หนุ่มในรายการโหนกระแส นะ หลังจากนั้นเนี่ย จริงๆตอนที่ตั้มมาถึงเนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับ จะถอดไมค์แล้วก็
จับพิรุธได้นะคะ
จะลงจากเวทีเพื่อให้ตั้มมานั่งกับบุญถาวรนะ เพราะว่าผมถือว่าการมาออกรายการเนี่ยผมได้รับเชิญจากรายการโหนกระแสจากพี่หนุ่ม
นี่มันเตรียมกันไว้ก่อนเลยนะคะพี
นะ แต่ผมนั่งคิดนอนคิด่นะ
น้อง
ทำยังไงวะสถานการณ์ตอนนั้นคือ มันเหตุการณ์มันเกิดเฉพาะหน้านะครับ ผมก็เห็นว่าพี่หนุ่มเป็นน้องผมอะนะถ้าผมดึงไมค์ออกแล้วก็ลุกขึ้น รายการสดพี่หนุ่มก็เสียหาย ก็ให้เกียรติก็คือไม่ลุกขึ้นดีกว่า นะ ก็อยากจะดูว่า คนพวกนี้จะทำอย่างไรกับเรา นะครับ นะ แต่สิ่งหนึ่งในระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับ พี่หนุ่มก็แจ้งผมว่ามีจ๊อบอยากโฟนอินโดยมีกติกเนี่ยนะเป็นคนให้จ๊อบโทรเข้ามานะ ผมก็บอกพี่หนุ่มว่าโอเคให้จ๊อบเข้ามาเลยเพราะว่าจ๊อบเนี่ยไม่เคยออกรายการไหนเลยนะจำได้ว่าไม่เคยออกรายการไหนเลยแล้วก็ ให้พี่หนุ่มให้อนุญาตให้จ๊อบโทรเข้ามา ซึ่งจ๊อบก็ได้พูดคุยก็ผมแป๊บเดียวไม่เกินนาทีจ๊อบก็วางสายไป ต่อมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามีการโทรเข้ามาแบบ สายของแซนสายของปอ ซึ่งผมก็บอกพี่หนุ่มว่าแซนนี่ผมไม่อนุญาตให้โฟนอินเพราะว่าผมถือว่ามันก็เป็นเรื่องเก่าอะนะเพราะคุณก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับ แตงโมตกท้ายเรืออยู่แล้วนะครับ ส่วนปอเนี่ยเขาอยากจะพูดอ่ะผมก็บอกว่า แล้วแต่นะแต่ว่าจริงๆคือ ก็ให้แป๊บเดียวนะแต่เนื่องจากว่า มีการเนี่ยอยู่จะมาขอดูคลิปผมอีกคนหนึ่งเนี่ยคลิปมีดกรีดขาอะไรเนี่ยนะซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจของเขานะ
เราให้กำลังใจเฮียอัดนะคะ ดูแล้วแหละมันก็เป็นการวางแผนไว้ก่อนนะคะเป็นการวางแผนไว้ก่อนแล้วทำให้เฮียเนี่ยนะคะเสียความรู้สึก ดีแล้วที่เฮียเขาไม่เดินออกนะคะพี่น้องออกจากรายการ เพราะว่าถ้าเดินออกนี่ทัวร์ยิ่งลงนะคะทัวร์ยิ่งลงหนักกว่าเก่าอีกเพราะว่านะเฮียเขาก็ยังรักษานะคะมารยาทนะในการที่ ไม่เดินออกจากโต๊ะนะคะออกจากรายการสดนะคะพี่น้องอันนี้คือเขาก็ยังแก้สถานการณ์ซึ่งหน้าได้ อันนี้ก็ถือว่า เฮียอัดเขาก็ตั้งสติได้ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้แหละค่ะว่าเรานะคะถึงให้กำลังใจเฮียอัดนะคะเพราะว่าแม้ว่าจะโดนกระแสแรงขนาดไหนแต่ผลสุดท้ายก็ยังมีคน save นะคะขึ้น Twitter ที่หนึ่งเลยก็นี่แหละก็คือความดีนะคะ เพราะว่าเขาอย่างน้อยนะแม้ว่าเขาไม่เปิดหลักฐานนะคะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเฮียอัดเขานะคะ เราจะบังคับเขาไม่ได้ แต่มีการกดดันให้เขาเปิดคลิปนะคะ ที่ว่ามีการกรีดขาหรืออะไรเนี่ย แต่เฮียอัดเขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดนะคะว่าในการที่มีคลิปการที่ถูกทำร้ายกรีดขาเนี่ย สดๆเนี่ยนะคะเขาก็ไม่เคยพูดนะเขาบอกว่าแค่มีวิดีโอนะคะการที่บนเรือนะเห็นชัดเจนคนเราอาจจะเอาไปตีความหมายผิดก็ได้ หรือว่าจะเป็นเฮียอาจเป็นการโกหก บางคนก็มาพูดอีกแง่หนึ่งนะคะเพราะว่าทำไมถึงไม่กล้าเปิดนะคะ ถ้าเกิดมันเปิดออกมาแล้วมันมีปัญหาในการที่ฟ้องร้องกันหนักเนี่ย มันก็สมควรที่จะนะคะ ไม่ต้องเปิดดีกว่านะคะ พี่น้องเราก็คือยังไงมันก็โดนฟ้องอยู่ดีนะ มันก็คือในเมื่อถ้าเปิดมาก็เท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่า ในเมื่อทางอีแก่มันไม่ ฟ้องร้องนะคะมันยกอ่ะนะมันยกคดีอ่ะเสร็จแล้วมันก็อยู่มันยกฟ้องมันก็เท่านั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะ มันหมดกำลังใจพูดถึงก็ให้ เห็นใจเฮียอัดเขานะว่าเขาจะเดินสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ถ้าเกิดไม่มีกำลังใจแล้วก็ไปต่อสู้ยังไงในเมื่อผู้เสียหายไม่ยอมให้ดำเนินคดีนะคะ พี่น้องนะคะสังคมไทยเราคงอยู่ยากแล้วค่ะพี่น้องถ้าไม่มีคนอย่างเฮียอัดเดินหน้านะคะ ต่อสู้กับพวกมีอิทธิพลนะคะ อันนี้เราก็อยู่อย่างผวาดผวาค่ะนะคะจับคนร้ายไม่ได้นะคะพี่น้องเราก็จะเชื่อว่าเป็นยังไงนะคะถ้าจับคนร้ายมาเนี่ยก็ยากนะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าคนร้ายมันก็นะคะไม่รู้เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะพี่น้องเราไม่รู้จะจับมือใครดมได้นะคะในเมื่อคนเรามันมีกุนซือที่ยิ่งใหญ่อยู่ข้างหลังนะคะพี่น้องมันก็ นะคะมันก็พูดยากในจุดนี้ เราก็ติดตามข่าวต่อไปค่ะพี่น้องนะคะให้กำลังใจจะอยากให้เฮียอัดสู้ต่อไปนะคะเดินต่อไปงัดมันออกมาแม้ว่ามันจะยกฟ้องอ่ะมีทางใดไหมที่เราจะไปหาทาง รื้อฟื้นคดีถ้าเกิดมันยกฟ้องมาเนี่ยเราไปยื่นนะคะเพราะว่ามันเป็นอาญาแผ่นดินนะคะเพราะว่า SDI เขาก็ร่วมมือด้วยอยู่แล้วเนี่ยนะคะมันก็นะคะ ทางผู้สูญเสียอาจจะนะคะไม่มีสิทธิ์แล้วในเมื่อเขายกฟ้องไปแล้วนะคะเราไปยื่นฟ้องรื้อฟื้นคดีใหม่มันเป็นไปได้หรือไม่ถ้าเฮียอัดนะคะมีหนทางที่อยากจะสู้ต่อเพื่อนน้องอีกนะคะเราก็อยากจะให้จุดนี้นะคะพี่น้องเดินต่อไปอยากจะเห็น หน้าตาคนชั่วร้ายนะคะพี่น้องนะที่ทำกับน้องเขาได้โอ้ยิ่งมันย้อนดูคลิปเก่าๆนะคะพี่น้องว่าในการที่น้องถูกทำร้ายบางทีบนเรือเนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนร้องไห้ช่วยด้วยช่วยด้วยนะคือกรีดร้องดังแบบร้องเจ็บมากอันนี้นี่มันคือเป็นหลักฐานที่แบบว่าคนเขาก็ได้ยินพูดถึงหลักฐานมันชัดเจนมันเยอะมากนะพี่น้องถ้าพูดถึงจะเอาอะถ้าคนเรามันไม่เล่นแง่เล่นงอนนะคะพี่น้องถ้าคนเรามันไม่มีการแบล็กเมย์หรืออะไรเนี่ยนะคะพี่น้องอันนี้หลักฐานมันเยอะแยะมากตั้งแต่เอามาเสนอกันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องมันน่าจะตัดสินใจได้แล้วนะคะตัดสินคดีได้แล้วว่าใครผิดใครถูกทุกวันนี้นะคะถึงบอกว่านะเราก็ให้กำลังใจเฮียอัดนะคะเราก็รอดูผลต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้ป้าก็ไม่ค่อยสบายนะคะป้าก็นะคะพยายามก็เอาอัดคลิปวิดีโอเสียงให้ฟังกันแล้วกันนะพี่น้องนะผสมผสานไปเพราะว่าช่วงนี้เจ็บคอมากหมอให้ งดในการใช้เสียงนะคะป้าเขาอดไม่ได้ป้าก็ต้องออกมานั่งไลฟ์สดเห็นไหมกลับมาไข้ขึ้นมาอีกครับพี่น้องนะคะคือต่อมอักเสบมันเยอะมากนะมันเป็นผลสุขภาพป้ามากนะคะป้าต้องมานั่งกินยาแบบแรงมากนะ2 วันเมื่อวานนี้ก็นอนไม่ได้เลยพี่น้องคือ nervous มาก nerve มากคือแบบโอ้โหอารมณ์ร้ายคือปากก็จืดหมดคือแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงยามันแรงค่ะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันดีขึ้นป้าต้องงดในการไลฟ์สดนะเดี๋ยวป้าก็จะอัดคลิปเบาๆสั้นๆให้นะคะพี่น้องขอบคุณมากมายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจขอบคุณมากมายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าไงไลฟ์สดป้ามีแรงได้ป้าจะมาไลฟ์สดนะคะขอบคุณมากมายค่ะ love love you นะคะ